สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เอจะนำเป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ เป็นงานผ้าไหมมัดหมี่ที่ทอยก6ตะกอบ้าง หรือว่าทอฟืมพิเศษบ้าง เป็นลายแบบนี้นะคะ ลายร้อยเส้นร้อยดาว แล้วก็เป็นลายโฮสุรินทร์นำมาให้พี่ๆในราคาพิเศษที่สุดเลย วันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยงานแบบพิเศษที่สุดคือผืนนี้นะคะ เป็นงานทอยก6ตะกอลายเม็ดพริกไทยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆว่าเอ๊ะพี่ๆบางท่านอาจจะเข้ามาว่าเอ๊ะยก6ตะกอทอได้ยินมาว่าทอ6ตะกอเป็นอย่างไรทอ3ตะกออย่างไรทอ8ตะกออย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันสำหรับผืนนี้จะเป็นผืนแรกเป็นงานทอยก6ตะกอทอยก6ตะกอผืนนี้เป็นลายเม็ดพริกไทยแบบนี้เนาะ พี่เห็นไหมคะสัมผัสดูตรงเนื้อผ้านะคะ มันจะมีความนูนขึ้นมา ตัวนี้เราเรียกว่าเม็ดพริกไทยบางท่านก็จะเรียกว่าเม็ด มะยมนะคะ แล้วแต่ความถนัดของคุณย่าคุณยายผู้เรียกเลยนะคะ ที่ร้านเอจะเรียกว่าเม็ดพริกไทยสำหรับพื้นนี้เป็นงานทอยก6ตะกอลายเม็ดพริกไทยเนาะแล้วตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยจะเห็นเป็นขีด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 แบบนี้เนาะเขาเป็นงานทอฟืมโบราณ งานทอกี่โบราณ เราเรียกว่าทอสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณนะคะ เป็นงานทอมือกี่โบราณกระสวยแบบซ้ายขวาซ้ายขวาผืนนี้เป็นงานสีธรรมชาตินะคะ พี่ขาทั้งเส้นพุ่ง และเส้นยืนลายที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ เกิดจากงานมัดหมี่มัดไหมเป็นลำๆเดี๋ยวเอจะแทรกรูปภาพตรงนี้เข้ามาให้ดูว่ามัดหมี่เป็นแบบไหนนะคะเผื่อจะได้แบบนึกภาพออกเนาะ มัดหมี่มัดไหมเป็นลำๆออกมาเป็นลายร้อยเส้นร้อยดาวผืนนี้6ตะกอหน้ากว้างผ้า1เมตร ผ้ายาวเต็ม2เมตรเป็นงานของผ้างานผ้านุ่งซึ่งผืนนี้เราทอฟืมพิเศษแล้วก็เนื้อหนาผ้าแน่นพี่ดูความสีเขียว เขียวไพลๆเขียวเขียวเหลืองเหลืองสวยๆเป็นโทนสีธรรมชาติเขียวเขียวเหลืองเหลืองนะคะแล้วก็มีค่ะร้อยเส้นร้อยดาวมีสีน้ำเงินนะคะสีชมพูสีเหลืองสีขาวชมพูเป็นชมพูจากข้างเหลืองจากเหลืองปะหูดปะโหนมาพูดเป็นอันเดียวกันเนาะแล้วตรงเขียวๆก็มาจากใบย่านางใบเตยผสมผสานกันไปตรงนี้เป็นงานเชิงล่างอย่างเดียวเชิงล่างดอกกระเจียวมีจี้เพชรตามมาด้วยหัวใจเส้นสีขาวๆที่เห็นเป็นงานเข็มขัดนะคะเรียกว่าเป็นงานเชิงล่างอย่างเดียวข้างบนเราจะไม่มีเชิงเป็นงานนุ่งสดได้เลยทอมาเนื้อหนาผ้าแน่นฟืมพิเศษไหมแท้แน่นอนทอยก6ตะกอผืนนี้ราคาพิเศษที่สุดนะคะ 3,590 บาทจากราคาปกติ 3,800 บาทที่ร้านเอมีอยู่น่าจะมีอยู่3ผืนพี่ท่านใดสนใจนะเอทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะคะโทรเข้ามาได้เลยหรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้เป็นช่องทางการติดต่อมีเพจ Facebook มีไลน์แล้วก็มีเบอร์โทรนะคะผืนนี้เรียกว่าร้อยเส้นร้อยดาวเนาะต่อไปเป็นผืนที่2ก็ยังคงอยู่ในงานร้อยเส้นร้อยดาววันนี้ร้อยเส้นร้อยดาวมาครบทุกสีนะ พี่ๆชอบสีไหนเนี่ยจับจองไปได้เลยทำไมถึงครบทุกสีเป็นยังไงหรอผืนตะกี้เป็นสีธรรมชาติส่วนผืนนี้เป็นสีสังเคราะห์เนาะพี่ๆจะเห็นพื้นท้องผ้าเขาเนี่ย เป็นโทนม่วงนะคะผืนนี้ถ้าดูว่าเอ๊ะโทนสีอะไรก็คือโทนม่วง ผืนนี้โทนสีอะไรสีแดงสุรินทร์แท้ๆต้องผืนนี้เลยนะคะผืนนี้เป็นสีสุรินทร์ส่วนอีกหนึ่งผืนจะเป็นโทนสีน้ำตาลแดงเม็ดมะขามออกน้ำตาลนะคะพี่ขาเป็นผืนนี้ เป็นผืนที่2เลยเนาะเป็นโทนสีน้ำตาลแบบนี้นะคะทั้งหมดนี้วันนี้เอมีอยู่4ผืนที่พี่สนใจดูแบบว่าขอดูรูปภาพเปรียบเทียบกันได้ไหมก็ทักมาที่เพจหรือว่าไลน์ได้เลยนะคะแล้วเอก็จะส่งรูปภาพไปให้เลือกได้จนพออกพอใจตะกี้ 3,590 ส่วนสำหรับผืนนี้เป็นสีเคมี 2,990 บาทพี่ขาราคาพิเศษที่สุดผืนนี้ท้องผ้าเป็นแดงเม็ดมะขามนะแดงเม็ดมะขามไหมจนเกือบจะเป็นสีน้ำตาลเลย ตัวเส้นร้อยเส้นร้อยดาวเนี่ยปกติเราจะมัดหมี่ด้วยสีเหลืองทองนะคะผืนนี้มีงานมัดหมี่แบบโบราณเขาเรียกว่ามัดเก็บขาวนะคะเส้นสีที่เห็นเนี่ยค่ะจะเป็นเส้นสีขาวเป็นการมัดเก็บเอาไว้แล้วก็ต้องมัดอย่างดีนะคือถ้ามัดไม่ดีสีแดงสีอะไรที่เรามัดหมี่เนี่ยเขาจะซึมทับเข้าไปในลายเส้นเนี่ยเส้นเขาจะไม่เป็นเส้นแบบไม่มีขาตอนนะคะพี่ขาลายนี้เรียกว่าลายร้อยเส้นหรือลายร้อยดาวเรามักจะเรียกติดกันว่าร้อยเส้นร้อยดาวร้อยโชคร้อยลาภเป็นหนึ่งลายโบราณลายมงคลของจังหวัดสุรินทร์ยังคงมีเชิงเหมือนกันเห็นไหมคะเชิงของลายเนี่ยเขาจะทออย่างนี้แหละ ดอกกระเจียวจี้เพชรตามมาด้วยหัวใจแล้วก็เป็นเส้นสีขาวเข็มขัดคั่นอยู่ยังคงทอยก6ตะกอผืนนี้เป็นลายลูกแก้ว6ตะกอพี่ๆได้รับไปสัมผัสดูตรงปลายผ้านะคะจะเป็นงานทอสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณเป็นการันตีเลยว่าทอมือแน่นอนซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ขยักเข้ามาเพื่อเป็นงานทอสอดเก็บริมผ้า นะคะ2990สำหรับผืนนี้เนาะท้องผ้าสีแดงเม็ดมะขามเข้มเนาะกับพื้นต่อมาผืนที่3ผืนที่3ก็ร้อยเส้นร้อยดาวเช่นเดียวกันแต่ว่าเนี่ยเป็นโทนสีโบราณแท้ดั้งเดิมเลยสีสุรินทร์จะเป็นโทนสีแบบนี้แดงเขียวเหลืองขาวแล้วสีจะสดนะคะแดงสุรินทร์เขียวสุรินทร์และปกติเรามัดหมี่ร้อยเส้นร้อยดาวเนี่ยเราจะมาประมาณ3สีแต่ว่าอย่างผืนนี้ค่ะเวลายิ่งสีเยอะนะมันจะเหมือนกับว่าเพิ่มขั้นตอนในการมัดหมี่มัดลอกฟอกย้อมพี่ดูผ้าของผืนนี้ก่อนนะมีขาวมีเหลืองมีเขียวมีแดงมีฟ้า4สีนะคะยังคงลายร้อยเส้นร้อยดาวเช่นเดียวกันผืนนี้ยก6ตะกอลายลูกแก้วแล้วตรงขอบผ้าเห็นไหมสัมผัสดูได้นะเขาจะนูนขึ้นมาทอสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณงานฟืมโบราณงานกี่โบราณยังคงเป็นหน้ากว้าง1 คูณ 2 เมตรทอมาเนื้อแน่นฟืมพิเศษเนาะราคา2990เช่นเดียวกันพิเศษที่สุดปกติขายอยู่ 3,500 บาทนะอย่าลืมนะคะสนใจหรือว่าอยากดูผ้าแบบนี้มีลวดลายอื่นบ้างไหมทักเข้ามาตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะต่อไปวันนี้ยกร้อยเส้นร้อยดาวให้พี่ดู4ผืน ผืนนี้สีสวยสีมาใหม่จริงๆมีสีน้ำเงินด้วยนะคะแต่ว่าอีหาไม่เจอเนาะอยู่ตรงข้างหน้าไม่ได้เตรียมมาตรงนี้เลยแต่ว่าถ้าอยากดูก็ทักมาได้เช่นเดียวกันผืนนี้เป็นสีเพิ่งทอมาเลยอะ สวยโทนสีม่วงนะคะโทนสีม่วงใช่ค่ะโทนสีม่วงนะคะเชิงเหมือนกันเลยเห็นไหมทอสอด6ทอ6ตะกอยกลายลูกแก้วนะคะแบบนี้เก็บริมบนล่างแบบโบราณพี่ว่ายกลายลูกแก้วกับยกลายเม็ดพริกไทยแตกต่างกันไหมแตกต่างกันตรงลายผ้าที่นูนขึ้นมาแต่ว่าถ้าเป็นความหนาความบางของผ้าไหมเนี่ยก็จะอยู่ที่นอกไม่ใช่ว่าอยู่ที่ตะกออย่างเดียวเนาะพี่บางท่านอาจจะเข้าใจว่างาน6ตะกองาน2ตะกอเนี่ยเนื้อบาง2ตะกอเนื้อหนาๆก็มีขึ้นอยู่กับตะกอผู้ทอเส้นไหมแล้วก็ฟิล์มทอผ้านะคะผืนนี้6ตะกอลายลูกแก้วเชิงเหมือนกันเลยเชิงดอกกระเจียว จี้เพชรแล้วก็มีหัวใจมีเข็มขัดคั่นอยู่ตรงนี้ท้องผ้าเป็นม่วงนะคะโทนผืนนี้เป็นโทนสีม่วงนะแล้วสียังคงมาครบ4สีเลยแดง ตรงนี้ไม่ใช่แดงนะตรงแดงเขาเปลี่ยนเป็นแบบบานเย็นบานเย็นเข้มๆมีฟ้ามีเหลืองมีเขียวแล้วก็มีขาวหน้ากว้างผ้า1นะคะ1เมตรผ้ายาวเต็ม2เมตรแน่นอนนะคะราคาเหมือนเดิม2990พิเศษที่สุดราคานี้พี่จะได้ผ้าที่อบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็คือจัดส่งฟรีเลยด้วยขบวนการอบอาบน้ำยาที่ดีที่สุดของเราแล้วเนี่ย เนื้อผ้าที่พี่ได้ไปเนี่ยพี่ดูเขาทิ้งตัวและมีน้ำหนักนะคะเวลานุ่งสดถ้าเราไม่ตัดหลังๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมนำไปตัดเป็นถุงสำเร็จจะนิยมแบบนุ่งสดได้เลยเอาไปปุ๊บนุ่งได้เลยอย่างนั้น นะคะก็คือเหมาะเลยผ้าเขาทิ้งตัวลู่ไปกับตัวเราไม่ฟูฟ่องโป่งพองขึ้นมา1คูณ2เมตร 2,990 บาทเป็นผืนที่4มาดูลายอื่นกันบ้างนะคะลายอื่นที่เป็นที่นิยมฮอตฮิตเลยนะช่วงนี้ก็จะเป็นงานรุ่นนี้2ผืนเนาะ ตะกี้เป็นร้อยเส้นร้อยดาวแต่ว่าอีกผืนนี้ค่ะเป็นลายดอกกันเกราดอกกันเกราวันนั้นเอกเคยมีคลิปลงแล้วนะรู้สึกนะคะดอกกันเกราก็จะมีหลายงานหลายราคาส่วนโฮผืนนี้ นะคะเป็นลายโฮราชินีผ้าไหมสุรินทร์ก็มีหลายผืนหลายราคาผืนนี้พิเศษที่สุดเช่นเดียวกันวันนี้งาน6ตะกอยกลายลูกแก้วยกลายเม็ดพริกไทยเนี่ยสีเคมีแบบนี้เอมาราคาเดียวเลยคือ 2,990 บาท นะคะยังคงทอยก6ตะกอเป็นลายลูกแก้วเนาะสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณตัวท้องผ้าสำหรับผืนนี้มัดหมี่ลายโฮนะคะเป็นโฮสุรินทร์ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีของผ้าไหมสุรินทร์แล้วดูโฮผืนนี้ก็มาสีเยอะมากๆเลยทั้งขาวนะคะทุกขีดของลายโฮผืนนี้เป็นโฮปานาเนาะมีขาวมีเหลืองมีแดงมีเขียวแล้วมีฟ้าด้วยสีเยอะ นะคะเป็นงานทอ6ตะกอลูกแก้วยังคงเก็บริมบนล่างแบบโบราณนะสำหรับผืนนี้ดูกันใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมคะสัมผัสดูได้เขาจะช่วยถนอมไม่ใช่ช่วยถนอมผ้าช่วยให้ขอบผ้าเราเนี่ยแข็งแรงทนทานนะคะตัวท้องผ้ามันมีลายโฮซึ่งเป็นลายทางลงนะคะลายโฮเป็นลายประจำจังหวัดสุรินทร์ถือว่าเป็นราชินีผ้าไหมสุรินทร์ทั้งลายผ้านะคะทั้งลายผ้าทั้งความหมายคือไหลมาเทมาอย่าลืมนะคะเงินทองไหลมาเทมาต้อนรับเทศกาลวันปีใหม่ไทย1คูณ2เมตรเช่นเดียวกันเนื้อหนาผ้าแน่นทอฟืมพิเศษมาให้พี่ๆนะชอบผืนนี้หรือว่าขอดูรูปภาพเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลยนะคะ2990กับลายโฮสุรินทร์โฮสุรินทร์ที่ราคาถูกกว่านี้ก็มีราคาแพงกว่านี้ก็มีนะคะต่อไปเป็นอีกหนึ่งผืนลายดอกกันเกรา ดอกกันเกราพี่ๆทานไม่เอ่ยอ่ะที่เราแบบว่าช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นี่แหละเนาะจะเป็นช่วงที่ดอกกันเกราเนี่ยเขาออกดอก เขาจะเล็กๆคล้ายๆอ่ะแล้วก็มาซ้อนมาร้อยซ้อนกับซ้อนร้อยเป็นพวงมาลัยส่วนมากจะออกเทศกาลนี้แหละค่ะวันสงกรานต์ผืนนี้เป็นดอกกันเกราโบราณ1x2 เมตรลายสวยนะแบบนี้สีธรรมชาติอีกก็มีอยากดูเพิ่มเติมแจ้งได้นะคะผืนนี้ทอยกเท่าไหร่มาดูกัน ดูกันทีละอย่างเนาะพี่เนาะทอยก6ตะกอเป็นลายเม็ดพริกไทยสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณสีสุรินทร์เลยสีแบบนี้ท้องผ้าสีแดงมัดหมี่ลายเนี่ยค่ะจะมีดอกกระเจียวจี้เพชรหัวใจนะคะขึ้นมาเป็นเข็มขัดมัดหมี่ลายดอกกันเกราโบราณ1x2 เมตรตัวดอกกันเกราเขาเนี่ยเกสรมีเขียวกับแดงกับขาว สวยแบบนี้เลยเนาะเนื้อหนาผ้าแน่นนุ่งสดได้เลยไหมแท้แน่นอน 100% นะคะเอรับประกันให้เนาะเดี๋ยวเอจะยกงานอีกแบบหนึ่งให้พี่ๆดู3ผืน เผื่อจะได้มีหลากหลายราคาเนาะ3ผืนนี้จะเป็นงานฟิล์มพิเศษนะคะเป็นงานทั้งหมดที่เอยกมาเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนก่อนจะไป3ผืนนั้นเอมีผืนนี้อยู่1ผืน2ผืนเป็นลายโฮเป็นลายโฮแต่ว่าเป็นสีธรรมชาติสวยๆนี่คืองานไหมทองเนาะไหมทองเป็นงานเส้นไหมสีเหลืองทองอะค่ะพระราชินีในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยก็ทรงสนับสนุนเนาะให้ประชาชนผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมได้มีการพัฒนาสายพันธุ์โดยกรมหม่อนไหมผืนนี้ที่เราเรียกกันว่างานไหมทองเส้นไหมก็จะสีเหลืองทองเหลือบเงาเป็นประกายแล้วราคาของเส้นไหมบ้านงานไหมทองเนี่ยก็จะราคาสูงกว่าเส้นไหมปกติ นะคะเนื้อสัมผัสเขาจะเย็นพี่สองผืนนี้เป็นงานไหมทองนอกจากงานไหมทองไหมพรีเมียมที่สุดแล้วนะยังเป็นงานย้อมสีธรรมชาติทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนคงลายโฮนะคะโฮราชินีผ้าไหมสุรินทร์เอมี่อย่างละ1ผืนเท่านั้นคือเหลือง กับชมพูชมพูเอย้อมจากคลั่งเหลืองเอย้อมจากปะหูดมะพูดหรือว่าปะหูดแต่ว่าชมพูผืนนี้มีความพิเศษยังไงเดี๋ยวเอเปิดข้างในให้ดูเป็นงานทอ3ตะกอ ความพิเศษของเขาก็คือว่าเขายืนด้วยครั่งเห็นไหมคะพี่เห็นด้านในเนอะจะเป็นครั่งชัดๆผ้าผืนนี้เนี่ยจะนอกจากว่าจะเหลือเป็นประกายเงินประกายทองอะงานไหมทองแล้วจังหวะที่เราขยับผ้าพี่ๆจะเห็นความแววๆไหมคะเหลือเป็นสีชมพูจากงานขึ้นทางยืนเป็นงานสีชมพูจากครั่งด้วยนะคะผืนนี้เป็นโฮปนะ1x2 เมตรงานไหมทองเป็นโทนสีพาสเทลอะพี่ทุกขีดของลายโฮเนี่ยผืนนี้เป็นโทนพาสเทลหมดเลยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะจะเห็นเป็นชมพูเห็นไหมคะชมพูสวยๆชมพูนวลๆเห็นเขียวเห็นขาว1x2 เมตรผ้าเขาจะทอสอดคั่นด้วยกลกระเอสจุดขาวๆลูกออสแล้วก็คั่นด้วยงานสอดเครือหางกระรอกเป็นงานไหมทองไหมน้อยไหมบ้านทอมือฟืมโบราณงานกี่โบราณกับอีกผืนหนึ่งที่ว่าวันนี้เรามีแค่2ผืน2สีปกติเราจะทอฟ้ามีฟ้ามีม่วงขายหมดแล้ว สีเหลืองพี่ๆได้ใช้แน่นอนนะผืนนี้เป็นงานไหมทองเช่นเดียวกันเปรียบเทียบให้ดูแล้วเนาะระหว่างเหลืองกับชมพูชมพูเป็นงานครั่งล้วนๆเลยทั้งพุ่งและยืนทุกขีดของลายโฮเนี่ยสีพาสเทลเหลืองขาวเขียวยังคงทอขั้นโกนกับเอ็ดลูกออสแล้วก็มีหางกระรอกหน้ากว้าง1ผ้ายาวเต็ม2นะคะเนื้อไหมบ้านไหมน้อยไหมทองทอมือฟืมโบราณงานกี่โบราณ1 คูณ 2 เมตรสำหรับงานไหมทอง2ผืนนี้ปกติ 3,500 บาทนะใน 2,590 บาทรับได้เลยค่ะอบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยจัดส่งฟรีเลยนะคะมาพื้นต่อมา หันไปดูอะไรหันไปดูว่าเอ๊ะพูดยาวไปหรือเปล่าผืนต่อมาผืนนี้เป็นงานอีกรุ่นหนึ่งเนาะเป็นงาน2ตะกอนะ2ตะกอแต่ว่าฟืมพิเศษแล้วก็ไหมบ้านเส้นใหญ่แล้วมีเทคนิคการทอเยอะแยะมากมายเลยพี่ท่านใดชื่นชอบงานเนื้อสัมผัสแบบนี้ นะคะสัมผัสได้ชัดเจนถึงงานไหมบ้านสาวมือมีขี้ไหมมีปุ่มมีปมเนาะพี่บางท่านชอบเนื้อแบบนี้นะผืนนี้นอกจากว่าจะมัดหมี่ลวดลายผ้าเป็นลายโฮเปราะนะคะดูลายผ้าเขาสวยเห็นแนวนอนไหมคะแนวนอนนึกถึงผ้าอะไรนึกถึงผ้าสรง เขาเรียกว่าขึ้นทางยืนเป็นเครือสรงเหมือนผ้าสรงที่พี่ผู้ชายนุ่งแต่ว่าเรามัดหมี่ลวดลายเข้าไปในท้องผ้าด้วยจะเป็นลายโฮเปราะแบบนี้เห็นไหมคะลายสวยผืนนี้เชียร์เลยแหละพี่แล้วราคาพิเศษที่สุด 2,500 ถ้วนเลย 2,500 ถ้วนเลยลายสวยแบบนี้ตลอดทั้งผืนผ้าเป็นงานเชิงคู่บนล่างลายพากาโรยตรงนี้เป็นเชิงตรงนี้เป็นเชิงเทียนนะคะนอกจากพุ่งยืนพิเศษพิเศษแล้วเนี่ย ทางพุ่งเขายังมัดหมี่ลวดลายผ้าเข้าไปแล้วมีงานทอแบบนี้ เห็นไหมคะทอเหมือนลายลูกฟูกอ่ะพี่เป็นการทอขั้นหมี่ขั้นไหม2500นะคะสำหรับโฮเปราะผืนนี้เอยกงานรุ่นนี้3ผืน3ผืนนะคะผืนนี้ก็จะเป็นลายจี้เพชร เครือคนละเครือกันตะกี้พี่จะเห็นแนวของผ้าสรงผืนนี้จะเห็นแนวของผ้าสมอซึ่งเป็นลายผ้าโบราณของจังหวัดสุรินทร์เราขึ้นทางยืนเป็นเครือสมอส่วนลายมัดหมี่เห็นไหมคะมีจี้เพชร ตรงนี้เนาะเราเรียกว่าจี้เพชรแล้วเส้นตรงนี้ค่ะที่ตัด แต่ละจี้เพชรเราเรียกว่ากระแสภาษาเขมรสุรินทร์เนาะกระแสโคม7นะคะเป็นลายกระแสโคมแบบนี้1 คูณ 2 เมตรเช่นเดียวกันผืนนี้เป็นเชิงพากาโรยมีเชิงเทียนเป็นเชิงคู่บนเชิงคู่ล่าง นะคะโอ้ลืมบอกไปผืนนี้ก็จะเหมือนผืนตะกี้เลยนะที่เขาทอปิดงานให้พี่ๆแบบนี้ เรียกว่าหน้านางปูมนะคะหน้านางปูมหรือหน้านางเจือยจัวโบราณผ้าหน้ากว้าง1 เมตรผ้ายาวเต็ม2 เมตรอบอาบน้ำยาผ้าแล้วเรียบร้อยชื่นชอบถูกใจแจ้งได้เลยนะคะพร้อมจัดส่ง นี่สวยและเป็นโทนสีโบราณสุรินทร์เลยโทนสีโบราณสุรินทร์เลยกะตะกี้เครือสรงผืนนี้เป็นเครือสมอโบราณมาพร้อมกับหน้านางเจือยจัวพี่นุ่งโชว์หน้านางเจือยจัวได้นุ่งใต้นุ่งหน้านางหางไหลได้เลยหรือว่านำไปตัดเป็นเสื้อก็สวยชุดแสก เข้ารูปได้1ชุดนะคะผ้า1 คูณ 2 เมตร มาผืนต่อมาผืนนี้สวยมีความเป็นแบบสุรินทร์มากๆเลยอะหรือว่าถ้าจะมองหาของขวัญของฝากไปตัดเป็นเสื้อสูทพี่ผู้ชายได้เลยพี่ขาตัวนี้ลายเนี่ยจะเห็นตารางเล็กๆๆๆอยู่ข้างในเนี่ยเป็นลายสมอ นะคะขึ้นเครือสมอพุ่งก็ยังมีลายสมอแล้วพุ่งเนี่ยแถมมัดหมี่ลายร่างแหเข้าไปด้วยตัวจุดสีขาวๆที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเป็นลวดลายของลายร่างแหโบราณ มีหน้านางเจือยจัวโบราณมาด้วยหน้ากว้างผ้า1ผ้ายาวเต็ม2นะคะหน้ากว้างผ้า1ผ้ายาวเต็ม2เมตรแบบนี้เห็นไหมคะลายผ้าเป็นลายร่างแหโบราณทั้งผืนผ้าเป็นงานไม่มีเชิง ปกติผ้าทอโบราณจะไม่ค่อยมีเชิงลายแบบนี้ลายร่างแห ลายปากาสนันลายโกนกระเอ็ดลายโฮนะคะ1 คูณ 2 เมตรพี่ขารับได้เลยนะมาอีก2ผืนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเอจะมาอัพคลิปไปเรื่อยๆอยากดูผ้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยว่าเอ๊ะมีผ้าไหมยกดอกไหมที่ว่าเวลาเราไปงานพิธีหรือว่าไปงานแต่งนะคะที่จะเป็นทางการหน่อยเนาะไม่ว่าจะเป็นงานขาวดำงานบวชงานดำงานแต่งที่เราเรียกกันว่าผ้าไหมยกดอกไม่ว่าจะเป็นยกเล็กยกไหลยกเล็กยกไหล ยกเล็กยกไหลยกเล็กยกใหญ่นะคะอย่างนั้นแจ้งเอได้ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวเอจะจัดสรรมาให้เลือกสีที่แบบคลาสสิกใช้ได้ตลอดกาลนะคะมาอัดคลิปให้เนาะ2ผืนสุดท้ายวันนี้เอนำเสนอเป็นงานสีงาช้างสีงาช้างก็ยากไปอีก นะคะยากขึ้นไปอีกเพราะว่าเราต้องมัดอย่างระมัดระวังมือแล้วเวลาเราแกะที่เรามัดออกนี่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน3590รับได้เลยเป็นงานสีงาช้างวันนี้มี2ลวด2ลายขออนุญาตเริ่มต้นด้วยลายจี้เพชร3590 3590ราคาพิเศษที่สุดมัดหมี่เป็นลายจี้เพชรโบราณแบบนี้ นะคะจี้เพชรโบราณแล้วมีนาคพี่จะเห็นมีนาคน้อยทรงของลายนาคน้อยคั่นอยู่ผ้าสุรินทร์เนี่ยล้วนแต่ว่าเป็นลายที่เป็นมงคลแล้วก็มีนาคมักจะมีนาคสอดแทรกอยู่ในลายผ้าเชิงคู่บนเชิงคู่ล่างเชิงพกาโรยมีเชิงเทียนท้องผ้าสีงาช้างมัดหมี่ลายจี้เพชรมาดูหน้านางกันพื้นนี้ 3,590 พิเศษที่สุดเลยเพราะว่า มีหน้านางชายครุยแบบนี้ด้วยพี่ๆนุ่งจับหน้านางที่เป็นหน้านางปกติได้เลยนะคะหรือว่าจะนุ่งจับหน้านางได้นุ่งทรงหน้านางหางไหลก็ได้บางวันเราเก็บหน้านางไว้ข้างในเป็นนุ่งป้ายได้แล้วผ้าเราทอมามีหน้านางชายครุยเนี่ยค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ออกงานได้บางทีเราใส่เสื้อผ้าไหมแขนกุดๆเนาะหรือใส่ชุดสวยๆตัวนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่ได้ด้วยอีกต่างหากแบบนี้นะคะหน้ากว้างผ้า1ผ้ายาวเต็ม2เรียกว่าลายจี้เพชรโบราณ6ตะกอยกลายเม็ดพริกไทย3590มาพบกันกับผืนสุดท้าย ถ้าไม่ชอบลวดลายเยอะๆผืนนี้มันเป็นลายโคมนะคะเป็นลายโคมลายเส้นตรงนี้ค่ะเป็นลายโคมท้องผ้าสีงาช้างดูกันใกล้ๆจะเห็นงานทอยก6ตะกอลายเม็ดพริกไทยผืนนี้เชิงคู่บนล่างแปลกตาไปเป็นเชิงจี้เพชรนะคะแล้วก็ขึ้นมาเป็นเชิงเทียนหน้ากว้าง1ผ้ายาวเต็ม2เมตรมาพร้อมกับหน้านางชายครุย มาดูหน้านางชายครุยเวลาเรามัดหมี่ลายผ้าเนี่ย เราจะมัดหน้านางเก็บไว้1ทีก่อนยังไม่ทอนะคะเก็บหน้านางมัดแล้วเก็บตัวคั่นหน้านางแล้วก็มามัดลวดลายผ้าผืนนี้หน้านางเป็นหน้านางนกมีคั่นหน้านางเป็นลายผีเสื้อ 1 คูณ 2 เมตร เช่นเดียวกันหน้านางชายคุยพี่ๆขาเป็นผ้าคลุมไหล่ได้ผ้าพันคอได้เนื้อสวยอบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยพริ้ว ทิ้งตัวและมีน้ำหนักนะคะสวยอย่างนี้เลยอ่ะสีสะอาดสะอ้านไปตลอดทั้งผืนผ้าถ้ามีโทนผ้าสีเข้มๆแล้วเนาะลองรับงานท้องผ้าสีงาช้างไปดูสักหนึ่งผืนนะคะผืนนี้ราคาพิเศษที่สุดตามเดิมเลย 3,590 บาทจัดส่งฟรี พร้อมกับการอบอาบน้ำยาด้วยวิธีที่ดีที่สุดเลยนะคะอย่าลืมนะคะเอทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างตรงนี้มีแฟนเพจ Facebook เอกอนันต์ไหมไทยผ้าไหมสุรินทร์มีการแอดไลน์เป็นไลน์แอดเนาะแล้วก็มีเบอร์โทรทิ้งเอาไว้ชื่นชอบถูกใจผืนไหนทักมาได้เลยหรือว่า ขอดูเป็นงานผ้าไหมยกดอกก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เอกขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ